สวัสดีครับผม SA ครับเทวัฒน์ทองพลับครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วที่ YouTube นะครับ The Shock 13 ผมก็เลยเอาประสบการณ์ของพี่ท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟัง โดยที่พี่ท่านนี้ก็ส่งมาในเมลของเราแล้วก็ใช้ชื่อเรื่องว่า ผีเล่นพระ พี่เล่าให้ฟังครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องท่านหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟังซึ่งน้องท่านนี้เขาเป็นคนที่ชอบเล่นพระชอบดูพระชอบไปเช่าหาซื้อพระตามทั่วไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เขาได้ฝันในความฝันเนี่ยเขาเห็นว่าเขาเนี่ยได้ไปจับพระเหรียญรูปหนึ่ง ลักษณะของเหรียญพระเนี่ย ด้านหลังน่ะจะเป็นรูปกุมารทองแล้วก็มียัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นผ้ายันสีแดงๆเลยแล้วก็เป็นรูปยักษ์จนอยู่มาวันหนึ่งครับ พี่ท่านนี้เขาก็เลยชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยปะ วันนี้เราจะไปหาเช่าพระไปหาดูพระกันแถวจังหวัดนนทบุรี เขาก็เลยเดินทางไปที่จังหวัดนนทบุรีช่วงบ่ายๆ เขาก็ไปตามตลาดพระที่เขามีการแสดงพระต่างๆเนี่ยเขาก็ไปดูพระเลือกพระกันมา จนเวลามันผ่านพ้นไปหลายชั่วโมงมากเขาก็เหมือนว่าพอละเขาได้พระมาพอสมควรแล้วจากที่เขาเช่ามาด้วยจากที่ได้ไปดูด้วยเขาก็ชวนกับเพื่อนเขาว่าเนี่ยเอ้ยเราไปกินข้าวกันดีกว่าเขาก็สั่งข้าวกันมานั่งกินข้าวกันสองคนนั่งกินกันอยู่ แล้วเขาก็เอาพระที่เขาเช่ามา เขาก็มานั่งดูกันสองคน ว่าพระองค์นั้นเป็นยังไงพระองค์นี้เป็นยังไงถูกต้องตามของแท้ของปลอมหรือเปล่า เขาก็นั่งคุยกัน พอสักพักหนึ่งครับเวลาประมาณสักทุ่มสองทุ่มนี่แหละ มีพี่ท่านหนึ่งเดินเข้ามาอยู่ดีก็มาแนะนำตัว กับพี่สองคนนี้ ว่าเขาชื่อนนท์แล้วเขาก็ถามพี่สองคนนี้ว่า น้องสองคนน่ะ เล่นพระชอบดูพระเหรอ น้องสองคนนี้เขาก็ตอบพี่นนท์ไปว่าครับพี่ผมชอบครับพี่พี่นนท์เขาก็เลยแนะนำตัวว่าเขาชื่อนนท์เขามีพระสายนนทบุรีเพราะเขาเป็นคนอยู่จังหวัดนนท์ไงครับเขาบอกว่าเราสองคนอยากดูไหม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูพระ น้องสองนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อเรามาถึงจังหวัดนนทบุรีแล้วแล้วก็ได้เห็นของดีๆของจังหวัดนนทบุรีแล้ว เลยอยากจะไปดูที่บ้านพี่เขา เขาก็เลยตกปากรับคำว่าอ่ะได้ครับพี่พี่พาผมไปเลย พี่นนท์ก็เลยพาสองคนนี้ไปที่บ้านเขาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ร้านอาหารแห่งเนี้ย ก็เดินตามกันไปพี่นนท์ก็พาไปช่วงค่ำๆแล้วประมาณสักทุ่มสองทุ่มเวลานี้ครับ พอถึงบ้านลักษณะบ้านก็จะเป็นเหมือนตึกแถวก็จะเป็นห้อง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 เรียงกันพี่นนท์เขาก็พาเขาไปเปิดบ้านหลังหนึ่งซึ่งก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของเขา เขาบอกมาเราสองคนมาเข้ามาดูเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูพระ พอเปิดประตูเข้าไปลักษณะนะครับเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้น ข้างล่างมันก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องโถงตรงข้างหน้าก่อน แล้วก็มีห้องน้ำตรงกลางและด้านหลังก็จะมีเหมือนเป็นโซฟาเก่าๆพี่นนท์เขาก็พาพี่สองคนนี้ไปนั่ง แล้วก็บอกว่าให้นั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมก็เอาพระมาให้พี่ดูเขาก็ขึ้นหายเข้าไปข้างบนสักพักหนึ่ง ทางเพื่อนสองคนเนี้ยที่น้องสองคนเนี้ยที่เขามาดูพระด้วยเขาก็นั่งคุยกัน กับสภาพของโซฟากับสภาพโต๊ะที่เขานั่งอยู่ เขาบอกแปลกใจพี่ทำไมบ้านมีคนอยู่อ่ะแต่ทำไมฝุ่นมันเยอะมันหนาเป็นแบบเป็นเซนๆเลยอ่ะหรือแม้กระทั่งโซฟาก็ดูแบบมันเก่าๆดูเหมือนแบบเหมือนไม่มีคนนั่งอ่ะ เขาก็สงสัยเขาก็คุยกันไปต่างๆนานาเรื่องพระเอาพระที่ตัวเองซื้อมาดูด้วยอะไรด้วยจนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง พี่นนท์เขาก็เดินลงมา เขาก็เอาพระมาให้นั่งดูอ่ะนี่เป็นพระของพี่นะพระสายจังหวัดนนทบุรี อ่ะลองนั่งดูกันแล้วกัน ระหว่างที่พี่สองคนนี้เขานั่งดูครับมันมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งไปตรงกับความฝันของพี่คนนั้นพอดีที่ผมเล่าตั้งแต่ต้น คือพระที่พี่นนท์เขามาให้ดูครับมันเป็นพระที่ตรงกับความฝันคือมีพระองค์หนึ่งที่เป็นเหรียญและด้านหลังเป็นรูปกุมารทองแล้วก็มีอันนึงซึ่งเป็นผ้ายันลักษณะเป็นยักษ์เลยมีรูปยักษ์และเป็นรูปยันพี่น้องแบบเหมือนพี่สองคนนี้เขาก็ตกใจก็เอ้ยเนี่ยเราฝันว่าเราเจอเนี่ยสองชิ้นเนี้ยในความฝันของเราแล้วเราฝันบ่อยมาก เขาก็ดูกันไปวิจารณ์กันไปพอสักพักพี่ท่านหนึ่งเขาเกิดอาการปวดอยากเข้าห้องน้ำเขาก็เลยขอตัวพี่เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะซึ่งมันเดินไปไม่ไกลหรอกครับเพราะมันอยู่ในอาคารพาณิชย์ห้องเดิมมาแหละเขาก็เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำทำธุระปั๊บปั๊บปั๊บพอเสร็จอยู่ดีไฟดับปุ๊บขึ้นมาเลย เฮ้ยพี่เขามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เขาก็ตะโกนเรียกเขาว่าเอ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับอะไรเงี้ยก็ไม่มีเสียงตอบมา สักพักครับมีเสียง เหมือนเสียงแบบทุบประตูอะปัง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  ปัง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  แล้วก็มีเสียงเป็นลุงแก่ๆตามมา ตะโกนเฮ้ย เอ็งมาทำอะไรที่เนี่ย มาทำอะไร ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เขาก็ตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนั้นไฟมันก็ดับอยู่ เขาก็เลยตัดสินใจเดินออกไปหน้าบ้าน เขาก็ไปเจอลุงท่านหนึ่งอยู่หน้าบ้าน ลุงเขาถามคำถามแรกเลย นี่มึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาขโมยของอะไรหรือเปล่า ไอ้นี่ก็ตกใจอ่ะเหมือนอยู่ดีก็แบบมีคนพี่คนนึงพามาบ้านหลังนี้ที่เขาบอกเขาเป็นเจ้าของบ้านเขาก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนเขาออกมา เฮ้ยออกมานี่เลยมานี่หน่อย เขาก็เลยได้คุยกับคุณลุง คุณลุงก็ถามว่าเอ้ยมึงมาบ้านหลังนี้ได้ยังไง อันนี้ก็บอกว่าเอออักเอออักก็บอกพี่คุณลุงครับพอดีผมไปทานอาหารอยู่แถวนี้ครับแล้วมีพี่ท่านหนึ่งอ่ะ เขาชื่อพี่นนท์อ่ะเขาชวนมาที่บ้านหลังนี้ ลุงเขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง เขาก็ถามชื่ออะไรนะที่พามา ชื่อนนท์ครับพี่นนท์ครับตัวสูงๆใหญ่ๆหน่อยก็ผิวคล้ำๆหน่อยเนี่ยเขาชวนมาที่บ้านผมหลังเนี้ย ชื่อนนท์เหรอ ลุงเขาเงียบไปสักพักหนึ่ง เขาบอกว่ารู้ป่ะ ไอ้นนท์น่ะมันตายไปแล้วปีนึง ที่เนี่ยมันไม่มีใครอยู่ ไอ้นี่ก็บอกไม่จริงอะลุงก็เขาเป็นคนพาผมมาเนี่ยเขาอยู่ด้านในเนี่ย ลุงก็บอกจริง ไอ้นนท์น่ะมันตายไปแล้วปีนึง บ้านหลังเนี้ยเขาอยู่กัน3 คนมีพ่อแม่แล้วก็มีนนท์แต่พ่อแม่นนท์น่ะมันตายไปแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาและไอ้นนท์น่ะมันเพิ่งตายไป พี่สองคนนี้เขาก็แบบเขาก็เลยถามแล้วคุณลุงรู้ได้ไง คุณลุงมาบอกผมยังไงคุณลุงรู้ได้ไงกูจะไม่รู้ได้ไงอ่ะบ้านกูเลยจากเนี้ยไป 2-3 หลังเอง แล้วมีคนแบบมึงเนี่ยแม่งมาถึงก็มานั่งดูพระมาบอกดูพระแล้วปรากฏในบ้านไม่มีใครอยู่เพราะเขาตายไปหมดแล้ว ไอ้สองคนนี้ก็ตกใจเขาก็เลยหันเข้าไปดูในบ้านครับสภาพบ้านน่ะจากที่มันเหมือนว่ามันเก่าอ่ะ กลับเก่ากว่าเดิมตู้เตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างมีฝุ่นเกาะเหมือนไม่มีใครอยู่เป็นปีๆเรื่องก็มีประมาณนี้แหละครับเป็นเรื่องที่พี่ท่านหนึ่งเขามาถ่ายทอดให้พี่ออสฟังพี่ออสเขาก็เลยส่งมาที่ shockfm@hotmail.com ของเรา ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันใน The Shock 13 นะครับก็ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยจะได้ติดตามเรื่องดีๆของเราหลายๆเรื่องที่คุณผู้ฟังส่งมาบ้างหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องเก่าๆของเราบ้างเราอยากเอาเรื่องพวกนี้มาถ่ายทอดเพื่อให้ผู้คนได้ฟังกับเรื่องหลอนๆนะครับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยผมเอสเอเทวะทองพลับครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
มาสิใกล้เข้ามาล้อมวงเข้ามาแล้วผมจะพาคุณไปฟังตำนานจุดเทียนสร้างบรรยากาศปิดไฟกันซะขยับใกล้เข้ามาถ้าคุณอยากจะฟังมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาของมหาวิทยาลัยจากดินแดนล้านนาเรื่องมีอยู่ว่าหลายสิบปีย้อนไปนักศึกษาน้องใหม่ทุกคนต้องอยู่หอหอหญิงหอแปดแต่ละห้องอยู่กันเป็นแฝดไม่ได้แปลกหรือเรียกอีกแบบว่ามีรูเมทแล้วเรื่องราวก็เกิดจากเหตุรุ่นพี่ชอบน้องคนหนึ่งพิเศษอยากจะพาน้องออกเดทอยากให้น้องได้ลองสังเกตแล้วอยู่ไปรุ่นพี่คอยมาเกี่ยวมารับน้องไปเที่ยวสนิทสนมกลมเกลียวทุกเย็นวันศุกร์รุ่นพี่มารอรับแล้วก็พาน้องกลับมาส่งเย็นวันอาทิตย์ ห้องสีชมพู